ซิดหาทำกินโอมากาเสะเนื้อครั้งแรกในชีวิต งานเนี้ยไปเจอร้านลับมา เป็นโอมากาเสะเนื้อที่จะมีเฉพาะคืนวันพุธเท่านั้น ก็เลยจองคอร์สเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนกันไปเลย ดูหน้าซะก่อนแค่เมนูแรกก็ว้าวแล้วเพราะเป็นขนมปังที่อบกับน้ำมันของเนื้อลมควันกินคู่กับเทียนที่กินได้ อร่อยมาก ว้าวกับคอนเซปต์สุดๆ มาต่อกันที่เนื้อกับเม็ดคาเวียร์เล็กๆ เสิร์ฟมาเหมือนต้นกระบองเพชร รสชาติคำนี้จะ feel กรุบๆคล้ายกับยำแล้วว่ามันอร่อยมาก และเมนูนี้เขาก็จะมาเสิร์ฟพร้อมกับซุป โดยเชฟจะมาทำการเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะน้ำซุปนี้กินเข้าไปแล้วสดชื่นมาก มาดูเชฟจัดจานเมนูต่อไปกันเลยดีกว่า อ่ะ มีคนงงแล้วหนึ่ง ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเนื้อลมควันที่เสิร์ฟมาบนกระดูกซี่โครงพร้อมเครื่องเคียงสามอย่าง ตัวเนื้อนุ่มมาก ทานคู่เครื่องเคียงนะ เข้าแบบสุดๆ ไม่เลี่ยนเลยอ่ะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตร love หน้าเพื่อนคือฟินเวอร์ มาถึงจานที่ชอบมากที่สุด อันเนี้ยจะเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆเสิร์ฟพร้อมกับซอสสูตรเด็ดของทางร้าน ดูหน้าเพื่อนเราดิสาย love เนื้อกินเข้าไปน้ำตาถึงกับคอ คอต่อมาก็ว้าวเวอร์เป็นลิ้นวัวที่เสิร์ฟมาแบบบาร์บีคิวเมนูเนี้ยเราว่ามันว้าวที่ตัวซอสมากเลย เพราะมันให้ความรู้สึกแบบเผ็ดๆ คนกินยากแบบเพื่อนเราอ่ะก็กินได้ง่าย ๆ สบายมาก และอีกเมนูที่น่ารักมากก็คือไอติมรูปวัวเปรี้ยวจี๊ดสะใจกินไปคำเดียวแล้วตื่นเลย เมนูนี้หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคอนเทนต์แทบไม่ทันเป็นข้าวอบที่ราดด้วยซอสเห็ดทัฟเฟิลเปิดมาคือหอมมาก แถมกินเนื้อคู่กับไข่นกกระทาเข้ากันสุดๆ จานเนี้ยบอกเลยว่ากินเกลี้ยงจานมาก และมาจบกันที่เมนูสุดท้าย dark choc ที่เสิร์ฟคู่กับไอติมวานิลา มันว้าวตรงที่ไอติมมีรสชาติเผ็ดใครที่อยากจะอิ่มพุงแตกแบบนี้ จองคอร์สกันไปได้เลยที่ร้านสโมกราคาอยู่ที่สามแบงค์เทามีทอนรีบจองด่วน